ก็จะมีลูกปืนตุ๊กตาหนึ่งคู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็แกนเพลาพัดลมที่ผมเปลี่ยนออกมามันสึกแล้วก็ มีทุ่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะของพัดลมนั่นแหละถ้าจะให้มันแรงกว่านี้ก็เอาตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มอเตอร์ DC นะครับเพื่อนๆเนาะทำอย่างนี้ผมไม่มี สายพานก็เลยเอาหนังยางแทนนะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อยตัดเหล็ก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีบูชพัดลมนะครับเพื่อนๆบูชพัดลมหนึ่งอันเนาะแล้วก็ข้างบนด้วย สวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube บ่าวแชท Channel DIY มาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับ คือวันนี้ผมก็มีโอกาสจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับมีน้องท่านหนึ่งขอมาว่า อยากขอดูเครื่องที่ผมออกแบบ DIY อันตัวนี้เอาไว้ผมทำไว้นานแล้วนะครับเพื่อนเนาะก็น้องเขาอยากขอดูไปต่อยอดเป็นแนวทางให้ ดีให้ work กว่านี้นะครับตัวนี้ก็เอาไว้ใช้งานตัดท่อ PVC ส่วนมากนะครับเพื่อนเนาะ น้องเขาขอดูว่ามีอะไรบ้างที่หลักๆเลยนะครับเพื่อนก็นี่นะครับ เห็นไหม ก็จะมีลูกปืนตุ๊กตาหนึ่งคู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็แกนเพลาพัดลมที่ผมเปลี่ยนออกมามันสึกแล้วก็ มีทุ่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะของพัดลมนั่นแหละถ้าจะให้มันแรงกว่านี้ก็เอาตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มอเตอร์ DC นะครับเพื่อนเนาะทำอย่างนี้ผมไม่มี สายพานก็เลยเอาหนังยางแทนนะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อยตัดเหล็ก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีบูชพัดลมนะครับเพื่อนๆบูชพัดลมหนึ่งอันเนาะแล้วก็ข้างบนด้วยนี่นะครับ ข้างบนด้วยแกนพัดลมนะครับเพื่อนเนาะตัดแยกมาแล้วก็ตัวนี้ก็มีไม้ต่อออกมาทำ เหมือนข้อเหวี่ยงของรถยนต์นะครับเพื่อนเนาะอย่างนี้เนาะมันก็จะโยกได้นะครับเพื่อนนี่เลย นี่เลย รอบจะช้าจะเร็วจะแรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับเราปรับรอบ ไฟนะครับเพื่อน นี่เลย แล้วก็ เพิ่งใช้งานไปบางครั้งบางคราวแล้วก็เพิ่งตัดชิ้นส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนให้ดูเลยเนาะนี่ก็เพิ่งประกอบเสร็จไม่นานมานี้เองนะครับเพื่อนเนาะ ตัวนี้ก็ผมจะทำเป็นตัวเป่าลมหรือว่าจะไปดูดน้ำก็ได้นะครับเพื่อนตัวนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ ตัวนี้นะครับเพื่อนสว่านเนาะ ผมได้ทำขึ้นมานานเหมือนกันให้น้องเขาดู ผมจะมาตัดให้ดูนะครับเพื่อนว่ามันใช้งานได้โอเคอยู่นะ เดี๋ยวนะครับเพื่อน อึ๊บ นะครับ โอ้กระดกกระดก โทรศัพท์ผมมันร้อนมันจะตัดไหมครับเพื่อน เราจะตัดให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆขอเร่งรอบเครื่องให้ก่อนนะครับ ก็ ใช้งานได้ว่าโอเคเลยนะครับ ดูครับเพื่อน ก็ไว้ใช้งาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับ แบบชิ้นงานแล้วนะครับ นะครับเพื่อน ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับ จับดูนะครับ เรียกเครื่องมันแรงเท่าไหร่นะครับเพื่อนนะครับ นี่ ครับเพื่อน แล้วก็ ให้ดูตัวนี้นะครับ อันนี้ 80% แล้วนะครับ ที่ทำเสร็จนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมขอพลังงานแหล่งพลังงานจากตัวนี้นะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็กว่าจะเสร็จได้ขนาดนี้ก็ใช้ความพยายามอดทนพอสมควรเลยนะครับเพื่อน เพราะว่าชิ้นส่วนเขาก็โอ้สร้างขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นตัวนี้เนาะ ซื้อเอา นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ลมออก ตัวนี้ดูดลมเข้านะครับเพื่อน นะครับ ครับเพื่อน ลมแรงมาก ครับกระเด็นเลย ครับเพื่อน ลมแรงมาก ครับ ไปดูดน้ำนี่ก็กระจุยกระจายเลยนะครับเพื่อน นะครับเพื่อน ลมแรงมาก ถ้าอุดรูไว้ไม่มีอากาศออกมาเลยครับถ้าปล่อยนะครับ นะครับ ครับเพื่อน โอ้ โอเคครับผม